สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาหารดีมีประโยชน์กันค่ะสำหรับอาหารนะคะที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง และอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรามีอะไรบ้าง ดูซิว่าในแต่ละวันของเด็กๆ เด็กๆ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือว่าไม่มีประโยชน์กัน ไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะเด็กๆ ว่าอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง อาหารที่มีประโยชน์ เวลาเรากินเข้าไปนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงไงล่ะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรจะกินก็คือ เนื้อสัตว์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกุ้ง หอย ปู ปลา กินได้หมดเลยนะคะเด็กๆ นอกจากเนื้อสัตว์นะคะ ก็ยังมีข้าวไงล่ะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมรับประทานข้าวด้วยนะคะ ต่อจากข้าวก็อาจจะเป็นนมนะคะเด็กๆ ที่เด็กๆนะคะ มารับที่โรงเรียนทุกวัน เด็กๆอย่าลืมรับประทานให้หมดด้วยนะคะ เพราะว่านมนี่แหละจะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นไปนะคะ จะทำให้เราตัวสูงขึ้นนะคะเด็กๆ นอกจากนมแล้วมีอะไรอีกนะ มีอะไรคะ มีผลไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ ผลไม้ทุกชนิดกินได้หมดเลยนะคะ นอกจากผลไม้คู่กันมาคืออะไรคะเด็กๆ ก็คือผักต่างๆ ผักสีเขียวต่างๆ ยิ่งมีประโยชน์เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานกันด้วยนะ นอกจากผักก็ยังมีไขมันจากพืชและสัตว์ แต่ส่วนนี้นะคะ เด็กๆจะต้องรับประทานให้น้อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าทานเยอะจะทำไมคะ ก็จะทำให้เราอ้วนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราไม่รับประทานเลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไขมันต่างๆเนี่ยจะช่วยให้เราร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นไงล่ะคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะ ได้รู้ไปแล้วว่าอาหารอะไรบ้าง ที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรา มาดูซิว่าอาหารอะไรนะคะ ที่เรากินเข้าไปแล้วไม่มีประโยชน์กับเราเลย อย่างแรกคืออะไรคะเด็กๆ เด็กๆชอบกินใช่ไหมคะหวานๆก็คืออะไรคะลูกอมใช่ไหมคะลูกอมต่างๆเนี่ยไม่มีประโยชน์กับเราเลยนะคะเด็กๆ นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกคะพวก น้ำโค้กน้ำอัดลมใช่ไหมคะเด็กๆสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์กับเรานะคะ นอกจากน้ำโค้กน้ำอัดลม ก็ยังมีขนมขบเคี้ยวต่างๆ ใช่ไหมคะ ขนมต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คืออาหารประเภทพวกอาหารทอดก็ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นอะไรคะเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะเด็กชอบกินไหมคะ ไก่ทอดอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอาหารที่มีน้ำมันมากนะคะ ก็จะไม่มีประโยชน์กับเรา แล้วก็อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ พวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์กับร่างกายของเราเหมือนกันค่ะเด็กๆ ฟังไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในหนึ่งวันเราควรจะเลือกกินอาหารอะไรบ้าง เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ วันนี้นะคะ Kru_In จะให้เด็กๆลองทายดูซิว่าอาหารที่ Kru_In นำขึ้นมานะคะ เป็นอาหารที่เด็กๆควรรับประทานหรือไม่ควรรับประทาน พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อแรกก็คือผลไม้ ผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราไหมคะเด็กๆ Kru_In ให้เวลาคิด 3 วินาทีค่ะ เฉลยนะคะเด็กๆ ผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อมานะคะเด็กๆ ก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะเด็กๆ เฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์กับเราไหมคะ Kru_In ให้เวลาคิด 3 นาทีเช่นเคยค่ะ เฟรนช์ฟรายเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ นมค่ะ นมเป็นอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราไหมคะ Kru_In ให้เวลาคิด 3 วินาทีค่ะ เฉลยนะคะ นมเป็นอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จบบทเรียนนี้เด็กๆ เลือกรับประทานอาหารได้ถูกแล้วใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ Kru_In ขอมอบหมายงานนะคะ ให้เด็กๆนะคะถ่ายรูปคู่กับอาหารที่เด็กๆกินในแต่ละวัน หรืออาจจะเป็นรูปที่เด็กๆกำลังทำอาหารกินเองกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ อย่าลืมส่งมาให้ Kru_In ดูด้วยนะคะ ว่าอาหารที่เด็กรับประทานในวันนั้นมีประโยชน์ หรือว่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ Kru_In รอชมทางแอป Seesaw เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ Kru_In ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ